สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับมาพบกันอีกแล้ววันนี้ มาพบกับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น ฮีโน่นะครับ6ล้อดั้มเล็กนะครับตัวนี้ดั้มกลางนะครับ มาใหม่นะครับมาใหม่ อยากจะบอกว่ารถ 30,000 กิโลเองนะ นี่สภาพรถสวยๆเลย เป็นรถปลายปี62นะครับถ้าจำไม่ผิดก็ วันที่จดทะเบียนวันที่9ธันวานะครับ2562นะครับ นี่ครับ XZU 710R นะครับตัวนี้ ความยาวกระบะก็4เมตรนะครับ กระบะเป็นของกระบะ3มิตรนะครับยี่ห้อ3มิตร สวยๆเลยรถ 30,000 กิโลเองนะครับ นี่ผมล้างเพิ่งเสร็จแล้วผมก็รีวิวเลยนะ 30,000 กิโลนะครับ สวยจัดนะสวยจัด กระบะ3มิตรนะ ความสูงกระบะ70 เซนนะครับ สภาพพร้อมใช้นะเอาไปพร้อมใช้เลยครับ นะความกว้าง2 เมตร 20นะครับ ตัวนี้เจ้าของเก่าเสริมเหล็กนะครับ เผื่อไว้ดันท้ายมาครับตัวนี้ <laughs> ไม่ไว้ดันท้ายนะ ครับแต่ท้ายไม่เคยดันเหมือนกันนะ ภาพสวยมากเลยนะ นี่ครับ ยาง ติดรถนะครับยางไม่มีรอยขยับน็อตอะไรเลยนะครับ รถ 30,000 โล 30,000 กิโลนะครับ สวยจัดครับสวยจัด เดี๋ยวผมยกดัมให้ดูนะครับภาพดูภายในก่อน รถ 30,000 กิโลนี่ไม่ต้อง ดูอะไรเยอะครับเพราะสภาพสวยจัดจริงๆนะครับตัวนี้ตั้งราคาไว้ 950,000 นะครับ 950,000 นะครับ นี่ครับสภายใน ล้างเสร็จรีวิวเลย จัดเลยมาดูเลขไมล์ครับ นะครับเลขไมล์ 30,000 กิโลนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับไมล์แท้ๆนะ 30,000 กิโล นะเดี๋ยวมาดูแผ่นเพจกันว่าเรื่องเฟื่องเร็วเฟื่องช้านะตัวนี้แผ่นเพจอยู่ หลังคนขับนะ นี่ครับ 5.142 นะตัวนี้เป็นเฟืองช้านั่นเองนะครับ เฟืองช้าของรุ่นนี้นะ เครื่องมือยังมีอยู่นะครับ ไม่ลงไม่แรงยังมีติดรถอยู่นะครับ ผมยกดัมให้ดูดีกว่าเนาะ มายกดัมให้ดูนะ วันนี้รีวิวเดี่ยวนะ น้องแกมติด งานอยู่ครับติดลูกค้าอยู่นะ ยกดัมให้ดูครับ สุดเลย มา อ้าวลืมดูนี่ครับหน้าเล่ม เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่ปีใหม่นะนี่ดูหน้าเล่มได้เลยครับนี่9 ธันวาปี62นับเกือบปีใหม่เลยนะ นี่ครับ ฮีโน่150แรงนะครับ ปีใหม่เลย นี่ล้างเสร็จน้ำยังไม่แห้งเลยนะขับน้ำยังไม่แห้งเลยนะเนี่ย ล้างเสร็จจับรีวิวเลย นะครับนี่ เป็นตัว6ล้อที่ สวยนะสวยตัวนี้ สวยที่สุดในบรรดานะครับที่มีตอนนี้นะครับคัน 2,000 โลที่ไปแล้วส่งมอบลูกค้าเมื่อวานเอง นะครับ 2,000 กิโลนี่ไร้ที่ติจริงคันนั้น แต่คันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันครับนี่ท้ายนะ ราคาเปิดไว้ 950,000 นะครับปี62ปลายปีนะครับปลายปีตัวนี้ ปลายปีมันก็เท่ากับประมาณปี63นะครับเพราะ9 ธันวาแล้ว ตัวนี้ 950,000 ใช้เงินดาวน์อยู่100,000นะครับ ใช้เงินดาวน์100,000รวมประกันแล้วไม่เกิน 200,000นะครับใช้เงินออกรถได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ จัดได้ 850,000นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ 23,496 บาทนะครับ48 งวดนะครับสำหรับฮีโน่ตัวนี้นะ ดูโท150แรงนะครับ สวยจัดนะ รายที่ติดูด้านหน้านะครับ มีคนถามหานะคันนี้ เพิ่งมาคันแรกครับตอนนี้หลายๆเดือนยังไม่มานะ ล่าสุดก็210นะที่เพิ่งมานะครับไปแล้ว ฉะนั้นมีคู่นะครับไปส่งมอบที่ลูกค้าที่บ้านฉางนะครับระยองนะครับนั้นส่งมอบทุกที่เลย นะครับนี่ ดูหลังของเก๋งนะครับ บอกได้เลยว่า สวยจัดนะ แบตเตอรี่ติดรถนะครับ สีเลี่ยมๆเลยรถไม่มีโดนนะครับ ราคาเปิดไว้ 950,000 นะครับ ท่านใดสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 094629 นะครับ 1494 นะครับเป็นทิปเนาะ อีกเบอร์หนึ่งเอาของแปมนะครับ <laughs> ผมยังจำเบอร์ไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ <laughs> น้องแปมเปลี่ยนเบอร์ใหม่อีกทีนะ แล้วก็ด้านหลังนะ รถเพิ่งมาเลย สองพ่วงนะครับ เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่เป็นฮีโน่วิกเตอร์นะครับ344กระบะอู่สุนชัยนะครับ ทั้งสองคันเลย หน้าโฉมเก่าแล้วก็โฉมใหม่นะครับ นี่344พ่วงแม่ลูกกระบะมิเนียมนะครับ ลายสวยจัดเลย คันแรกนี่คันนี้นะครับ460,000นะครับเลขไมล์นะ460,000กิโล แต่คันนี้เลขไมล์อยู่ที่180,000กิโลนะครับ เดี๋ยวรอล้างนะครับราคายังไม่รู้นะปียังไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จับล้างนะครับเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวรีวิวให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็ รีวิว6ล้อให้ดูกันนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ มาดูกันได้ที่เช็คแชมป์นะครับหรือว่าเดินทางยังไม่สะดวกเท่าไหร่ก็ สามารถ ให้น้องแปมหรือว่าพี่ทิพย์ส่งรูปหรือว่าวิดีโอเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ